เมื่อคณะผู้แสวงบุญขึ้นรถกันเรียบร้อยแล้ว คนขับก็ออกรถ ไม่ถึง5 นาทีก็มาจอดที่ริมทางข้างเขาลูกหนึ่ง พระเจริญผู้ทำหน้าที่มัคคุเทศก์บอกทางไมโครโฟนว่า ข้างซ้ายมือของอาตมา คือคุกอันเป็นที่คุมขังพระเจ้าพิมพิสาร พวกเราไม่ต้องลงเพราะทางไม่สะดวก โดยเฉพาะผู้สูงอายุคงเดินไม่ไหว ขนาดอาตมายังไม่จัดอยู่ในผู้สูงอายุก็ยังเดินไม่ไหว เอาเป็นว่าอาตมาพามาถึงที่แล้วแต่เราไม่ลงไปดู แล้วทำไมพระเจ้าอชาตศัตรูถึงจับพระเจ้าพิมพิสารมาขังคะ มีเสียงถามมาจากผู้ที่นั่งทางท้ายรถ เพราะไปคบกับพระเทวทัตซึ่งเป็นคนพาล พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอน ไม่ให้คบคนพาลให้คบบัณฑิต จึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต พระมคุเทศตอบ ดิฉันอยากฟังรายละเอียดค่ะนิมนต์หลวงพ่อเล่ารายละเอียดได้ไหมคะ หล่อนหมายถึงท่านพระครู อาตมาบรรยายมาหลายเรื่องแล้ว ขอยกเรื่องนี้ให้พระมัคคุเทศก์ก็แล้วกัน ถ้าอาตมาบรรยายทุกเรื่อง ประเดี๋ยวท่านจะตกงาน สมภารวัดป่ามะม่วงพูดเย้ามัคคุเทศก์ผู้ซึ่งรีบรับว่า จริงอย่างที่หลวงพ่อพระครูพูด อาตมากลัวตกงานนะโยมแต่ก่อนที่จะบรรยาย อาตมาจะพาไปชมตโปทารามก่อน ไปดูคนอินเดียเขาอาบน้ำ ตอนขามา เราผ่านตโปทารามแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงไปดูใกล้ๆส่วนเรื่องพระเจ้าพิมพิสารค่อยบรรยายตอนไปนาลันทาก็แล้วกัน พระเจริญบอกญาติโยมจากนั้นจึงบอกคนขับ ด้วยภาษาฮินดี ให้พาไปยังตโปทาราม เมื่อไปถึง คณะผู้แสวงบุญ ก็ได้เห็นคนอาบน้ำกันอยู่เป็นชั้นๆตามลำดับวรรณะ พระมัคคุเทศก์อธิบายว่า พวกที่อาบอยู่ชั้นบนสุดเป็นคนวรรณะพราหมณ์ซึ่งถือกันว่าเป็นวรรณะสูงสุดในสังคม อันนี้ว่ากันตามศาสนาของเขา คนอินเดียจะแบ่งเป็น4วรรณะ จากสูงไปหาต่ำคือ พราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ สูตร ส่วนพวกจัณฑาล ซึ่งหมายถึงคนที่พ่อแม่แต่งงานข้ามวรรณะกัน พวกนี้ถือเป็นคนนอกวรรณะ แต่พระพุทธศาสนาเป็นสังคมที่ปราศจากวรรณะ เมื่อพวกพราหมณ์มาพูดข่มพระพุทธเจ้าว่า ตนอยู่ในวรรณะสูงกว่าวรรณะของพระองค์ คือวรรณะกษัตริย์ พระพุทธเจ้าทรงแก้ความเห็นผิดของพวกพราหมณ์ว่า บุคคลมิได้วัดกันด้วยวรรณะ แต่วัดกันด้วยคุณธรรม ถ้าวัดกันด้วยวรรณะ กษัตริย์ต้องสูงกว่าพราหมณ์ เพราะพวกพราหมณ์ยังต้องให้กษัตริย์เลี้ยง เพราะฉะนั้นในคัมภีร์พระไตรปิฎกจึงเรียงวรรณะต่างจากคัมภีร์พระเวท กล่าวคือเรียงเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ สูตร ดังตัวอย่างพระพุทธวจนะว่า วรรณะทั้งสี่เหล่านี้คือ กษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ สูตร ออกบวชในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแจ้ง ย่อมละนามและโคตรเดิมเสีย นับว่าเป็นสมณะศากยบุตรทั้งสิ้น เมื่อใดที่กล่าวถึงวรรณะทั้งสี่ หากเป็นคัมภีร์พระเวทของพราหมณ์ จะเรียงเป็นพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ สูตร แต่ถ้าเป็นคัมภีร์พระไตรปิฎกของพุทธ จะเรียงเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ สูตร ถ้าเช่นนั้นพวกที่กำลังอาบน้ำชั้นถัดลงมา ก็เป็นพวกที่สังกัดวรรณะกษัตริย์ ถัดลงมาเป็นพวกวรรณะแพทย์ และพวกที่อาบอยู่ปลายสุดก็เป็นพวกวรรณะสูตรใช่ไหมครับ หนุ่มน้อยถามพระมคุเทศ ถูกแล้วโยมเห็นไหมว่า น้ำที่พวกพราหมณ์อาบยังใสสะอาดอยู่ พอมาถึงวรรณะสูตรก็ขุ่นเป็นสีน้ำตาลเลย แต่พวกเขาก็ยอมรับสถานภาพของตน ในครั้งพุทธกาลตโปทารามเป็นชื่อสวนซึ่งอยู่ใกล้กับบ่อน้ำพุร้อนชื่อตโปทา เป็นสถานที่หนึ่งที่พระพุทธเจ้าเคยทำนิมิตโอภาสแก่พระอานนท์ นิมิตโอภาสคืออะไรครับ หนุ่มน้อยถาม คือตรัสข้อความเป็นเชิงเปิดโอกาสให้พระอานนท์อาราธนาเพื่อดำรงพระชนอยู่ต่อไป แต่พระอานนท์ก็ไม่ได้อาราธนา เมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระอานนท์ก็เลยถูกสงฆ์ปรับอาบัติ ที่ตโปทารามนี้ใช่ไหมครับ ที่มีกล่าวไว้ในพระวินัยปิฎก ถึงพระพุทธบัญญัติที่ให้พระภิกษุสรงน้ำได้15 วันต่อครั้ง พระทวัตถาม ถูกแล้วครับเพราะน้ำในตโปทารามเป็นน้ำร้อน จึงเหมาะที่จะอาบในฤดูหนาว ที่ทรงบัญญัติเช่นนั้น เพราะเกิดกรณีขึ้น คือวันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสาร เสด็จมาเพื่อจะสรงน้ำในตโปทาราม พบพระภิกษุสรงน้ำกันอยู่ พระองค์ทรงรอให้ท่านสรงเสร็จเสียก่อน รอจนค่ำและประตูเมืองปิดเข้าเมืองไม่ได้ จึงเสด็จไปประทับค้างคืนที่เวฬุวนาราม พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องจึงทรงบัญญัติเป็นสิกขาบทห้ามมิให้พระภิกษุสรงน้ำทุกวันให้สรง15 วันต่อหนึ่งครั้ง แบบนี้ก็สกปรกแย่เลยสิจ๊ะ แม่ชีป่วนท้วงขึ้น ถ้าหน้าหนาวก็ไม่เท่าไหร่ แต่หน้าร้อนคงเอาเรื่องเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อพระองค์ประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพี ภิกษุสงฆ์ทูลขออนุญาตสรงน้ำทุกวัน ก็ทรงอนุญาตและถอนสิกขาบทนี้เสีย ทรงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากเลยนะครับ เพราะไม่ทรงต้องการให้ภิกษุสงฆ์สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ประชาชน จึงทรงบัญญัติสิกขาบทเช่นนั้น แต่เมื่อการเวลาผ่านไปไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติเช่นนั้น ก็ทรงอนุโลมให้ถอนสิกขาบทได้ นับเป็นพระกรุณาคุณที่ทรงเห็นประโยชน์แก่ประชาชนและแก่พระสงฆ์ พระทวัตพูดด้วยความซาบซึ้งในพระปัญญาคุณ และพระกรุณาคุณ ทำไมน้ำตรงนี้จึงเป็นน้ำร้อนคะ นางสาวสายใยรักถามบ้าง กล่าวกันว่าน้ำนี้ไหลผ่านโลหะกุมพีนรกมา นักวิทยาศาสตร์เคยนำน้ำพุที่นี่ไปวิจัยปรากฏว่า มีแร่ปนอยู่ในน้ำถึง4ชนิดคือ กำมะถันเหล็กทองแดงและเรเดียม พระเจริญตอบ ท่านมัคคุเทศก์แร่3อย่างแรก ฉันพอจะรู้จัก แต่อย่างที่4น่ะมันเป็นอย่างไรจ๊ะ แม่ชีป่วนถาม อาตมาก็ไม่รู้จักหรอกโยมแต่ในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2525 หน้า 701 อธิบายไว้ว่า ธาตุลำดับที่ 88 สัญลักษณ์ Ra เป็นธาตุกัมมันตรังสี ที่มีปรากฏในธรรมชาติเป็นโลหะที่หายากมาก ล้อมละลายที่ 700 องศาเซลเซียส ใช้ประโยชน์ในทางแพทย์สำหรับรักษาโรคมะเร็ง ภาษาอังกฤษเขียนว่า RADIUM ตอบตามที่ท่องมาจากพจนานุกรม แล้วองศาเซลเซียสคืออะไรจ๊ะ ฉันเคยได้ยินแต่ องศาเกตเกตอะไรนี่แหละ เวลาที่เขาพยากรณ์อากาศ ก็จะบอกว่าจังหวัดนั้นๆความร้อนองศาเกตเกต อะไรทำนองนี้ เขาเรียกเซนติเกรดจะโยม เซลเซียสมีความหมายอย่างเดียวกับเซนติเกรด เมื่อก่อนเราเรียกเป็นองศาเซนติเกรดแต่เดี๋ยวนี้เป็นองศาเซลเซียส พระเจริญพยายามอธิบาย แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ถึงเปลี่ยนมาใช้ว่าองศาเซียส องศาเซียสเซียสล่ะจ๊ะ คราวนี้แม่ชีตั้งใจยั่วโทสะพระหนุ่มใหญ่ พระเจริญไม่พยายามอธิบายอีกต่อไป ท่านพูดกับคณะผู้แสวงบุญว่า ผมอาตมา จะนำท่านเดินทางไปนาลันทา ซึ่งอยู่ห่างจากราชคฤห์11 กิโลเมตรกับ500 เมตร หรือ12 กิโลเมตรโดยประมาณ ซึ่งถ้าเป็นบ้านเรา รถวิ่ง5 นาทีก็ถึง แต่ที่อินเดียอาจต้องใช้เวลาถึง1 ชั่วโมง เพราะถนนแคบขรุขระ และยังต้องคอยหลีกทางกับรถม้าเอ่ยเกวียนเอ่ย ฝูงชนเอ่ย หรือถ้าแขกเกิดประท้วงเรื่องอะไรสักอย่าง เขาก็จะกั้นถนนไว้ ถ้าเจอเหตุการณ์เช่นนี้ ก็อาจจะต้องเสียเวลาเป็นชั่วโมง ท่านบอกว่าจะเล่าเรื่องที่พระเจ้าพิมพิสารถูกพระเจ้าอาชาติศัตรูจับขังคุก เจ้าของเรื่องทวงถาม อาตมาไม่ลืม เอาละเราจะมุ่งหน้าสู่เมืองนาลันทากันเดี๋ยวนี้ ท่านบอกคนขับด้วยภาษาฮินดี เขาจึงเคลื่อนรถจากตโปทาราม แต่กว่าจะผ่าฝูงชนที่เดินทางมาอาบน้ำ ณ บ่อน้ำพุร้อนตโปทารามได้ ก็ต้องใช้เวลาหลายนาที ทำไมคนอินเดียเขาถึงพากันมาอาบน้ำที่นี่ แสดงว่าจะต้องเดินทางมาไกล เพราะไม่เห็นมีบ้านคนอยู่แถวนี้เลย พระเจริญตอบว่า เพราะเขาถือว่าน้ำพุร้อนแห่งนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ น้ำก็เลยกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย และเมื่อเขาอาบก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปได้ ก็เลยยิ่งศรัทธามาก ที่จริงการที่เขาหายจากโรค ไม่ใช่น้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เชื่อกัน แต่เพราะมีแร่ธาตุปนอยู่ในน้ำต่างหาก คนอินเดียเขามีความเชื่อหลากหลาย โดยเฉพาะเรื่องเทพเจ้า อาตมาเคยนั่งแท็กซี่จากนาลันทา มาพุทธคยากับอาจารย์ของอาตมา อาจารย์คนนี้เป็นชาวฮินดีไม่ใช่ชาวพุทธ แต่สอนคณะพุทธศาสตร์ศึกษา สอนเก่งมาก จำคัมภีร์พระไตรปิฎกและอรรถกถาได้แทบจะทุกตัวอักษร อาตมาแอบเรียกว่า ตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ แต่เชื่อไหมโยม ขนาดเก่งถึงปานนั้นก็ยังไหว้ลิง พวกลูกศิษย์ที่เป็นคฤหัสถ์ต้องไหว้ตาม เรื่องก็คือว่า พอรถแล่นเลยราชคฤห์มา ก็มีลิงตัวหนึ่งนั่งจ๋ออยู่ตรงขอบถนน อาจารย์ของอาตมาซึ่งเป็นศาสตราจารย์บอกคนขับว่าหยุดหยุด พอรถหยุดก็ลงจากรถไปนั่งยองๆต่อหน้าลิงแล้วก็ไหว้ เสร็จแล้วก็เดินมาขึ้นรถ ลูกศิษย์ที่เป็นคฤหัสถ์ก็ทำอย่างเดียวกัน อาตมาก็ถามว่าทำไมถึงต้องไหว้ลิงเขาก็ตอบว่า ไหว้ความกตัญญูของเขา เพราะลิงทุกตัวเป็นลูกหลานของหนุมาน หนุมานเป็นทหารที่ซื่อสัตย์ของพระราม พระรามก็คือพระนารายณ์ ที่อวตารลงมาปราบยุคเข็ญในโลกมนุษย์ เมื่อเขานับถือพระนารายณ์ เขาจึงนับถือหนุมานด้วย เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละโยม ขอบคุณค่ะนิมนต์เล่าเรื่องพระเจ้าพิมพิสารได้แล้วค่ะ ในเมื่อพระองค์เป็นพระโสดาบันแล้ว ทำไมจึงต้องถูกพระโอรสฆ่าด้วยคะ อย่าว่าแต่พระโสดาบันเลยถึงเป็นพระอรหันต์ก็ยังถูกฆ่าได้ เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมจะโยม อาตมาทราบมาว่า หลวงพ่อวัดป่ามะม่วงท่านสันทัดเรื่องกรรมมาก กลับเมืองไทยให้โยมไปเข้ากรรมฐานที่วัดท่าน และคงจะได้ฟังเรื่องดีๆมากมายใช่ไหมครับหลวงพ่อ ท่านถามสมภารวัดป่ามะม่วง อาตมาจะไม่ตอบเพราะต้องการให้โยมไปพิสูจน์ด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อย่าเพิ่งปักใจเชื่ออะไรง่ายๆต้องพิสูจน์ก่อน ท่านพระครูตอบยิ้มยิ้มพระเจริญจึงสรุปว่า ถ้าอย่างนั้นโยมต้องไปพิสูจน์ และจึงเล่าเรื่องพระเจ้าพิมพิสาร ที่ทำให้คนฟังถึงกับน้ำตาร่วง หากก็ไม่สามารถทำให้พระฟังถึงกับน้ำตาร่วงตามได้ ถ้าพระเจ้าอชาตศัตรูไม่คบคนพาลคือพระเทวทัต เหตุการณ์อันน่าสลดหดหู่ใจนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น พระเทวทัตต้องการปกครองสงฆ์แทนพระพุทธเจ้า จึงคิดปลงพระชนพระพุทธองค์ หากก็ไม่สามารถทำได้อย่างที่คิด เพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงสร้างสมพระบารมี มานับอเนกชาติ อานุภาพแห่งพระพุทธบารมี ทำให้ไม่มีผู้ใดปลงพระชนพระองค์ได้ จะทำได้อย่างมากที่สุดคือ กระทำโลหิตตุบบาท คือยังพระโลหิตให้ห่อขึ้น ซึ่งพระเทวทัตได้กระทำแล้ว พระเทวทัตได้คิดปลงพระชนพระผู้มีพระภาค และได้ทำการนี้ถึง3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ได้ส่งบุรุษมีฝีมือในการยิงธนูไปเพื่อปลงพระชน บุรุษนั้นครั้นเห็นพระผู้มีพระภาคก็เกิดความกลัวสะทกสะท้านยืนตัวแข็งอยู่ เมื่อพระพุทธองค์ทรงเรียกให้เข้าไปใกล้ ก็ซบลงที่พระบาทขอลุแก่โทษ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอนุปุพพิกถาแก่บุรุษนั้น จนเขาได้ดวงตาเห็นธรรม และได้กลับไปแจ้งแก่พระเทวทัตว่า ไม่สามารถปลงพระชน พระผู้มีพระภาคได้ เพราะพระองค์มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก พระเทวทัตจึงกล่าวกับบุรุษผู้นั้นว่า ท่านจะปลงพระชนพระผู้มีพระภาคเอง ครั้งที่สองวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาค เสด็จจงกรมอยู่ณเขาคิชกูฏ ภิกษุทั้งหลายเมื่อทราบข่าวว่าพระเทวทัต ได้ทำการปลงพระชนพระตถาคต จึงพากันมายังที่นั้นเพื่อจะคุ้มครองป้องกันพระองค์ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับพระอานนท์ให้เรียกภิกษุเหล่านั้นเข้ามาและรับสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลจะปลงชีวิตตถาคต ต้องด้วยความพยายามของผู้อื่นนั้น มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาส เพราะพระตถาคตทั้งหลาย ย่อมไม่ปรินิพพานด้วยความพยายามของผู้อื่น พระเทวทัตขึ้นสู่ยอดเขาแล้วแอบอยู่ ครั้นพวกภิกษุไปแล้ว จึงกลิ้งก้อนหินใหญ่ ลงมาหมายจะปลงพระชนพระผู้มีพระภาคเจ้า หินก้อนนั้นแตกออก สะเก็ดหินกระเด็นไปต้องพระบาทของพระผู้มีพระภาค ทำพระโลหิตให้ห่อขึ้น พระผู้มีพระภาค ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นไปตรัสกับพระเทวทัตว่า พระเทวทัตสั่งสมบาปไว้มากนัก เพราะมีจิตคิดประทุษร้าย มีจิตคิดจะฆ่า ยังพระโลหิตของพระองค์ให้ห่อขึ้น นี้เป็นการทำอนันตริยกรรมครั้งที่หนึ่งของพระเทวทัต ครั้งที่สามพระเทวทัตสั่งให้ควานช้างปล่อยช้างนาลาคีรีซึ่งเป็นสัตว์ดุร้าย ฆ่ามนุษย์มามาก จะให้ไปปลงพระชนพระพุทธเจ้า ขณะนั้นเป็นเวลาเช้า พระพุทธองค์เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ควานช้างจึงปล่อยช้างนาลาคีรีออกไป ช้างนั้นวิ่งตรงส่งเสียงร้องคำรามไปยังพระตถาคต พระผู้มีพระภาคทรงแผ่เมตตาจิตไปสู่ช้างนาราคีรี กระแสเมตตาสามารถเปลี่ยนช้างดุร้ายให้กลายเป็นช้างเชื่องได้ ช้างได้เอางวงลูบละอองธุลีพระบาทของพระผู้มีพระภาค แล้วพ่นลงบนกระหม่อมของตน จากนั้น จึงย่อตัวถอยออกไปสู่โรงช้าง เมื่อไม่สามารถปรงพระชนพระผู้มีพระภาคได้ พระเทวทัตก็ได้ทำสังฆเภท โดยชักชวนพระโกกาลิกะ พระกตะโมรกติสะ พระขันธเทวีบุตร และพระสมุททัตตะ ให้ร่วมมือด้วย เป็นอันว่าพระเทวทัตได้ทำอนันตริยกรรมถึงสองอย่าง จึงเป็นเหตุให้ท่านถูกธรณีสูบ ต้องไปเสวยทุกขเวทนา อยู่ในอเวจีนรกตลอดกัป อย่างไม่มีผู้ใดจะช่วยได้ ในทางฝ่ายคฤหัสถ์ พระเทวทัต ก็ได้ยุยงให้เจ้าชายอาชาติศัตรูปลงพระชนพระบิดา คือพระเจ้าพิมพิสาร พระเทวทัต ได้ทำให้เจ้าชายอาชาติศัตรู เลื่อมใสด้วยฤทธิ์ คือท่านเนรมิตตนเป็นกุมารน้อย เอางูพันสะเอว และไปปรากฏตัวบนตักของเจ้าชายอาชาติศัตรู ทำให้พระองค์ตกพระทัย ครั้นแล้วจึงแสดงตนเป็นพระเทวทัต เจ้าชายอาชาติศัตรูเกิดความเลื่อมใส ในอิทธิปาฏิหาริย์ของพระเทวทัตยิ่งนัก ลาภสักการะทั้งหลาย จึงมาสู่สำนักของพระเทวทัต เมื่อท่านทำให้เจ้าชายอาชาติศัตรูเลื่อมใสได้ ต่อมาพระเทวทัตก็ได้ยุยงให้เจ้าชายอาชาติศัตรู กระทำปิตุฆาต เพื่อจะได้ครองแคว้นมคธแทนพระราชบิดา ในตอนแรกเจ้าชายอาชาติศัตรูไม่ทรงเห็นด้วย และทรงให้เหตุผลแก่พระเทวทัตว่า พระองค์จะต้องได้เป็นพระราชาของแคว้นมคธ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะถ้าพระราชบิดาสวรรคต ราชสมบัติก็ต้องตกแก่พระองค์ พระเทวทัตก็ยุแย่ว่าหากรอให้พระเจ้าพิมพิสารสวรรคต ก็คงไม่ทันการ เพราะถ้าเกิดพระบิดามีพระชนมายุยืนนานถึง100 ปี เจ้าชายอาชาติศัตรูกว่าจะได้ขึ้นครองราชย์ ก็จะทรงมีพระชราเสียก่อน ทางที่ดี ควรจะฉวยโอกาสที่ยังหนุ่มแน่น กระทำปิตุฆาตเสีย พระเทวทัตเป็นผู้มีวาทศิลป์ เจ้าชายอาชาติศัตรู ซึ่งเลื่อมใสท่านอยู่แล้ว ก็ยิ่งเลื่อมใสในวาทศิลป์ของท่าน และได้กระทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ ด้วยการสั่งให้ทหารจับพระราชบิดาไปขังคุก ให้อดข้าวน้ำสิ้นพระชนอยู่ในคุกนั้น พระนางโกศลเทวี ซึ่งเป็นพระราชมารดาของเจ้าชายอาชาติศัตรู ก็ขออนุญาตพระโอรส เพื่อไปทรงเยี่ยมพระสวามี ที่ถูกคุมขัง และได้ซ่อนอาหารไว้ในเสื้อผ้า เมื่อไปถึงก็นำอาหารให้พระสวามีเสวย พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงมีพระชนอยู่มาได้โดยวิธีนี้ เจ้าชายอาชาติศัตรู ครั้นเห็นพระราชบิดาไม่เสด็จสวรรคตเสียที จึงให้ทหารไปสืบดู ทหารมารายงานว่า พระนางโกศลเทวี ทรงนำพระกระยาหารไปถวาย จึงมีรับสั่งให้ทหารค้นตามเสื้อผ้าอาภรณ์ของพระราชมารดา เพื่อไม่ให้แอบซุกซ่อนพระกระยาหาร ไปให้พระราชบิดา พระนางโกศลเทวีก็ทรงหาอุบายใหม่ ในการที่จะช่วยพระสวามีให้ทรงพระชนอยู่ พระนางจึงนำอาหารจำพวกแป้ง มาทาพระวรกายและเสด็จไปเยี่ยมพระสวามี ให้พระสวามีใช้พระชิวหาเลียตามพระวรกาย เพื่อเสวยพระกระยาหาร ที่ติดอยู่ตามพระวรกายของพระนาง ด้วยวิธีนี้พระเจ้าพิมพิสาร ทรงมีพระชนอยู่ต่อไปอีก ข้างฝ่ายเจ้าชายอาชาติศัตรู ซึ่งอยากให้พระราชบิดาสวรรคต เพื่อพระองค์จะได้เป็นราชาแห่งแคว้นมคธแทน ครั้นไม่ได้สดับว่าพระราชบิดาสวรรคต ก็มีรับสั่งให้ทหารไปสืบหาสาเหตุ เมื่อทหารมาทูลรายงาน เรื่องที่พระราชมารดาใช้อุบายด้วยการนำอาหารทาพระวรกายไปทรงเยี่ยม จึงรับสั่งห้ามมิให้พระราชมารดา เสด็จไปทรงเยี่ยมพระราชบิดาอีก ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารเมื่อไม่ได้เสวยพระกระยาหารก็ไม่ทรงเดือดร้อนนัก เพราะพระองค์ทรงเดินจงกรมปฏิบัติธรรม และทอดพระเนตรพระพุทธองค์เสด็จขึ้นลงเขาคิชกูฏ ทำให้เกิดปีติเบิกบานพระหฤทัย มีพระชนอยู่ได้ เจ้าชายอาชาติศัตรูก็ให้ทหารไปสืบอีก ทรงทราบเหตุผลแล้วจึงมีรับสั่งให้กรีดพระบาทพระราชบิดาเสีย เพื่อไม่ให้ทรงเดินจงกรม พระเจ้าพิมพิสารเมื่อถูกกรีดพระบาท ไม่สามารถยืนและเดินจงกรมได้ ก็เสด็จสวรรคตในเวลาไม่นานนัก วันที่พระองค์สวรรคตเป็นวันที่พระมเหสีของเจ้าชายอาชาติศัตรูประสูติพระโอรส เจ้าชายอาชาติศัตรูทรงเสน่หาในพระโอรสยิ่งนัก ทรงคิดว่าวันที่พระองค์ประสูติ พระราชบิดาก็คงสนิทเสน่หาพระองค์เช่นกัน จึงทูลถามพระราชมารดาว่า วันที่หม่อมฉันประสูติพระราชบิดาทรงเสน่หาหม่อมฉันเหมือนที่หม่อมฉันเสน่หาพระโอรสหรือไม่ เมื่อพระราชมารดาทรงตอบว่าเหมือนกัน จึงสั่งทหารให้ไปนำพระราชบิดา ออกมาจากที่คุมขัง หากก็สายไปเสียแล้ว เพราะพระราชบิดาได้สวรรคต ในเวลาที่พระโอรสของพระองค์ประสูตินั่นเอง เจ้าชายอชาตศัตรูซึ่งต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาแห่งแคว้นมคธ รู้สึกเสียพระทัยมาก และเหตุที่พระองค์ทรงกระทำปิตุฆาตนี้เอง โอรสของพระองค์ คือพระเจ้าอภัยพัฒน์ ก็กระทำปิตุฆาต พระเจ้าอภัยพัฒน์ถูกพระโอรส คือพระอนุรุทธะกระทำปิตุฆาต พระเจ้ามุนทกะซึ่งเป็นพระโอรสของพระเจ้าอนุรุทธะก็กระทำปิตุฆาต พระเจ้านาคทาสกะซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้ามุนทกะ และเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ของพระเจ้าพิมพิสาร ก็กระทำปิตุฆาต เป็นอันว่า ลูกฆ่าพ่อต่อต่อกันมาถึง5 ชั่วคนจนประชาชนพากันเบื่อหน่าย จึงพร้อมใจกันปลงพระชนพระเจ้านาคทาสกะ แล้วให้เสนาบดีชื่อสุสูนาคะเป็นพระราชาแทน พระเจริญเล่าเรื่องพระเจ้าพิมพิสารจบลง รถก็ถึงนาลันทาพอดี